มองก็เห็นเราเลยน่ะ นี่นี่นี่ นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่ นี่เราอยู่นี่เราอยู่นี่เราอยู่ในเต็นท์
พยาบาลก็บ่เห็น
สูงมาก สูงมากสูงเนาะ
เอาเย็นดู เย็นเย็นเย็น
สวัสดีค่ะท่านนายก เอาจ้องไปเลย สวัสดีค่ะท่านนายกเห็นอสมไหมคะ อสมไหมคะ ไปไงจะนั่งเนี่ย ไปแล้วจะนั่งนั่งละแม่เอ้ยเนี่ย
กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาแนวมาเลย
ไปเอา